Del proyecto de decisión 19 COM 7B12 en su totalidad. Adoptado.
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดก็มีเรื่องราวดีๆ จากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกัน นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวดีข่าวใหญ่เนาะที่ทางองค์การ UNESCO ได้ทำการประกาศให้ต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นอาหารจากภูมิปัญญาของคนไทย ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการกันแล้วเนาะ ซึ่งข่าวนี้ก็ถือได้ว่าเฮ็ดให้ชาวเขมรบางกลุ่มนี้ถึงกับช็อกไปตามๆกันเลยพี่น้อง เพราะว่าพวกเขาก็คงมีหวังอดเคลมต้มยำกุ้งไปเป็นของชาติตนเองไปตลอดชาติกันแล้วเนาะ เมื่อล่าสุดเลยในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา จากที่ประชุมของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล เพื่อการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องบ่ได้ครั้งที่ 19 ที่จัดขึ้นณกรุงอาซุนซิออน สาธารณรัฐปารากวัย มีมติรับรองให้ต้มยำกุ้งเนาะขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องบ่ได้ของมนุษยชาติ โดยณปัจจุบันนี้ทางประเทศไทยนั้นแม่นได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องบ่ได้ในบัญชีของ UNESCO ไปแล้ว 5 รายการด้วยกันเนาะท่านผู้ชม อันได้แก่โขนในปี 2561 เนาะ นวดไทยในปี 2562 โนราในปี 2564 สงกรานต์ในประเทศไทยปี 2566 และล่าสุดเลยก็คือต้มยำกุ้งในปี 2567 นั่นเองเนาะ โดยในส่วนของอาหารประเภทต้มยำกุ้งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเนาะท่านผู้ชม และก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอาหารไทยในด้านของรสชาติที่เข้มข้นและจัดจ้าน เพราะว่าต้มยำกุ้งนี่ก็คือเป็นอาหารที่มีซุปที่มีรสชาติส้มเผ็ดและกลมกล่อมเนาะ โดยที่มีกุ้งนี่เป็นวัตถุดิบหลัก รวมกับสมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆ ที่มอบรสชาติและกลิ่นความหอมอันเป็นเอกลักษณ์ เว้าแล้วก็อยากกินขึ้นมาทันทีเลยเนาะ โดยต้มยำกุ้งนี่ก็คือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณของทางประเทศไทยพี่น้อง โดยเพิ่นมีการปรุงอาหารแบบต้มที่ใช้สมุนไพรไทยเนาะ อย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูด ข่า พริก และมะนาว เพื่อเพิ่มรสชาติและประโยชน์ทางสุขภาพ โดยตามตำราประวัติศาสตร์อาหารไทยนั้น ต้มยำกุ้งก็คือมีต้นกำเนิดมาจากอาหารพื้นบ้านของชาวไทยในแถบภาคกลางนั่นเองเนาะ โดยเป็นอาหารที่เฮ็ดง่ายและใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการปรุง อย่างเช่นกุ้งที่หาได้ง่ายในแม่น้ำและทะเล รวมไปถึงสมุนไพรที่ปลูกได้ตามบ้านเฮือนนั่นเองท่านผู้ชม โดยปัจจัยที่เฮ็ดให้ชาวต่างชาติเนาะได้ฮู้จักกับต้มยำกุ้งจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั้น แม่นมีอยู่หลายปัจจัยด้วยกันพี่น้อง หนึ่งเลยก็คือการขยายตัวของร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนาะ นับตั้งแต่ปี 1980 เป็นต้นมา ร้านอาหารไทยนี่ก็คือได้เริ่มเปิดในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และออสเตรเลียเนาะ ซึ่งการเปิดร้านอาหารเหล่านี้ก็ได้เฮ็ดให้คนในประเทศเหล่านั้นเริ่มฮู้จัก และลองชิมต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูหลักที่ได้รับความนิยมในร้านอาหารไทยแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองเนาะ และปัจจัยที่ 2 นั่นก็คือการเผยแพร่ผ่านสื่อและรายการโทรทัศน์ ซึ่งในช่วงทศวรรษที่ 1990 ถึง 2000 เพิ่นก็ได้มีการเผยแพร่สูตรอาหารไทยในหนังสือ และรายการทีวีต่างประเทศ เฮ็ดให้ต้มยำกุ้งนี่ได้รับความสนใจมากขึ้น รวมไปถึงรายการโปรโมทในภาพยนตร์ หรือว่าสารคดีที่เกี่ยวข้องกับอาหารไทยเนาะ และปัจจัยที่ 3 ต่อมาเลยก็คือการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวนั่นเองท่านผู้ชม เมื่อมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และได้ลิ้มลองอาหารไทย ต้มยำกุ้งก็ได้กลายเป็นเมนูยอดนิยมที่ถูกแนะนำในหลาย ๆ แหล่งท่องเที่ยว และเฮ็ดให้กลายเป็นที่ฮู้จักในระดับโลกในเวลาต่อมาเนาะ และปัจจัยที่ 4 พี่น้อง นั่นก็คือการปรับตัวให้เข้ากับตลาดต่างประเทศ โดยการปรับสูตรต้มยำกุ้งให้เหมาะสมกับรสนิยมและวัตถุดิบที่หาได้ในต่างประเทศ ทำให้ต้มยำกุ้งนั้นสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคในประเทศต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเนาะ และบางแห่งเพิ่นก็ได้มีการเพิ่มกะทิลงไป เพื่อเฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น และตอบสนองกับรสชาติที่ชื่นชอบของผู้บริโภคในต่างประเทศนั่นเองเนาะ ด้วยปัจจัยต่างๆ เหล่านี้แหละพี่น้องจึงส่งผลให้ต้มยำกุ้งกลายเป็นหนึ่งในเมนูที่คนทั่วโลกคุ้นเคยจนมาถึงทุกวันนี้ ต้มยำกุ้งก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอาหารไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกไปแล้วเนาะ โดยหลังจากที่ทาง UNESCO เนาะเพิ่นได้มีการประกาศรองรับเอาต้มยำกุ้งนี่ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมของ UNESCO อย่างเป็นทางการแล้ว ก็ได้สร้างความดีใจให้แก่ชาวไทยกันอย่างมากมายกันเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พัดสิอ่านคอมเมนต์บางส่วนของชาวไทยเนาะสู่ทุกท่านได้ฟังนำกัน เฮามาฟังที่คอมเมนต์ทำอิดกันเลยเนาะพี่น้อง โดยเพิ่นได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นว่าคำว่ารากเหง้ามันคือที่มาสืบค้นได้ และยังมีการอนุรักษ์เพื่อสืบต่อไป ไม่ใช่เป็นแรงงานร้านอาหารในไทย พอทำต้มยำเป็นก็กลับไปเปิดร้าน จากนั้นก็อ้างว่าเป็นอาหารประจำชาติ แบบนี้เรียกว่าไร้ราก และคอมเมนต์จากชาวไทยท่านต่อมา เข้ามากล่าวว่า ขอบคุณบรรพบุรุษไทย คนไทยทุกเชื้อชาติที่หมั่นปรุง ดัดแปลงด้วยสมุนไพรท้องถิ่นไทยได้อย่างลงตัว จนถูกคอถูกใจคนทั่วโลก เป็นที่สุดของสุดยอดอาหารไทย ที่ผสมผสานวัตถุดิบสมุนไพรไทยกินได้หมด ได้อย่างลงตัวให้ชาวโลกและชาวไทย ชาวจักรวาลได้กินกันอย่างอุดมสมบูรณ์ มีความสุขอายุยืนยาว ที่ต่างประเทศหนึ่งถ้วยหลายเหรียญอยู่ แต่คนไทยต้องกินมัน เพราะเราคือชาวไทย และคอมเมนต์ต่อมา อะไรที่เป็นของไทยไม่ต้องกลัวประเทศข้างบ้านเคลม เพราะ UNESCO ขึ้นทะเบียนจะมีขั้นตอนหลายอย่าง มีการสืบค้นจนเป็นที่ประจักษ์ ยินดีกับประเทศไทยด้วยค่ะ และคอมเมนต์จากชาวไทยท่านต่อมา ทั่วโลกรู้จักต้มยำกุ้งของไทย และได้กินต้มยำกุ้งมานานแสนนานแล้ว ยิ่งปี 40 เศรษฐกิจต้มยำกุ้ง คนทั่วโลกเขารู้ว่าเกิดจากประเทศไทย ซึ่งเป็นการตอกย้ำให้คนรู้จักมากขึ้น เขมรคงเคลมยากสักหน่อยนะ และคอมเมนต์ต่อมา ถ้าได้ขึ้นทะเบียนทีละหลายๆ รายการน่าจะดี ตอนนี้เพื่อนบ้านแย่งเอาผัดกะเพรา ห่อหมก ส้มตำ แกงเขียวหวาน และอื่นๆ ไปเป็นอาหารโบราณของเขาแล้ว ไม่นับของหวานอีก ทั้งเขมรและลาวต่างก็เคลมไปมากเลย และคอมเมนต์ถัดมา ขึ้นทะเบียนให้โลกรู้ว่า ไทยเรามีอารยธรรมและศิลปวัฒนธรรมที่กำลังรอจะขึ้นทะเบียนอีกมากมาย และคอมเมนต์ต่อมา คนไทยใช้ภูมิปัญญาชีวิตสร้างสรรค์มาตลอด อยู่ดีๆ เขมรมาอ้างว่าเป็นของตัวเอง ทั้งๆ ที่เขมรไม่เคยมี ไม่เคยทำ ที่เขมรทำได้ก็เพราะว่าเขมรมันมาเรียนรู้กับคนไทย แล้วเอาไปทำตามไทย และนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนเท่านั้นเนาะพี่น้อง ที่พัดได้หยิบยกเอามาอ่านสู่ทุกท่านได้ฟังนำกัน ซึ่งหลายๆ ท่านก็เป็นห่วงเนื่องจากว่าข้างบ้านจอมเคลมคือจั่งเขมรเนาะ มักเคลมทุกอย่างที่เป็นของไทยจั่งซี้นะพี่น้อง ซึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆ อย่างในประเทศไทยนี่ได้ขึ้นทะเบียนกับ UNESCO หมด เพิ่นก็หมดห่วงจั่งซี้นะ เพราะว่าข้างบ้านมักเคลมแฮงอีหลี คือจั่งที่เฮาฮู้กันดีหั้นล่ะเนาะ ในท้ายคลิปนี้จั่งใดพัดก็ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่นี้แสดงความยินดีกับทางประเทศไทยนำ ที่ต้มยำกุ้งอาหารจากภูมิปัญญาของชาวไทยแท้ๆ ในมื้อนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของ UNESCO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้ละเนาะ ที่พัดได้หยิบยกเอามาฝากมาต้อนทุกท่าน ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใด ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง ก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำ ในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะ มีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีค่ะ